กศน.อำเภอวิเชียรบุรี ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน กศน.อำเภอวิเชียรบุรี บริหารงานโดย นายเกรียงไกรวงศ์วิริยะชาติ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี มีบุคลากร ดังนี้ ข้าราชการครู 1 คน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน 1 คน นักจัดการงานทั่วไป 1 คน ครูกศน.ตำบล 14 คน ครูสรช. 3 คน บรรณารักษ์จ้างเหมา 1 คน และเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล 1 คน กศน.อำเภอวิเชียรบุรี มีกศน.ตำบล 14 แห่ง ดังนี้ กศน.ตำบลท่าโรง กศน.ตำบลโคกปรง กศน.ตำบลบ่อรัง กศน.ตำบลภูน้ำหยด กศน.ตำบลวังใหญ่ กศน.ตำบลทรัพย์สมบูรณ์ กศน.ตำบลทรัพย์น้อย กศน.ตำบลพุขาม กศน.ตำบลพุเตย กศน.ตำบลสามแยก กศน.ตำบลบึงกระจับ กศน.ตำบลยางสาว กศน.ตำบลน้ำร้อน และกศน.ตำบลสระประดู่ การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีคำสั่งในการจัดทำแผน การพัฒนาบุคลากรในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ แผนปฏิบัติงานประจำปี 2565 การวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เอกสารการลงทะเบียน และแผนการลงทะเบียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สถานศึกษามีหลักสูตรครบทั้ง 3 ระดับ มีคำสั่งในการจัดทำหลักสูตร พัฒนาบุคลากรในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีรายงานการลงทะเบียนของนักศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและการปฏิบัติการสอน ครูผู้สอนมีการใช้แอปพลิเคชันในการจัดการเรียนการสอน มีแผนการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน แผนการจัดกระบวนการเรียนรู้ แผนการนิเทศ ติดตาม และรายงานผล การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดทำโครงงานหรือชิ้นงาน มีการใช้แอปพลิเคชัน Google Classroom หรือ Google Meet ในการจัดการเรียนการสอน รวมไปถึงการใช้สื่อ LINE Facebook ในการติดตามช่วยเหลือผู้เรียนและประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆ ให้ผู้เรียนทราบ การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีรายงานการประเมินคุณธรรม คำสั่งงานประกันคุณภาพ การกำหนดค่าเป้าหมายในปี 2565 บันทึกรายงานการประชุมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และรายงานการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาปี 2564 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ปักหมุดเยี่ยมบ้านผู้เรียนร้อยละ 94.38 การติดตามผู้เข้าสอบ NNET ปีการศึกษา 2564 ร้อยละ 89.18 การติดตามผู้เข้าสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ร้อยละ 74.19 และมีเค้าโครงงานวิจัยตามประเด็นที่ท้าทาย ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี แผนพัฒนางานบุคลากร แผนการใช้จ่ายงบประมาณ คำสั่งมอบหมายงานของสถานศึกษา การสรุปผลการดำเนินงานประจำปี มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การดำเนินงานประกันคุณภาพ SAR และมีการประเมินความพึงพอใจต่อการจัดการสถานศึกษา การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีแผนการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนปี 2565 โดยมีโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น โครงการติว NNET โครงการลูกเสือจิตอาสา โครงการประกวดโครงงานนักศึกษา โครงการรักการอ่าน เป็นต้น มีคำสั่งแต่งตั้งองค์กรนักศึกษา และมีรายงานการจัดกิจกรรมขององค์กรนักศึกษา การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีคำสั่งมอบหมายงาน การประชุมชี้แจงบุคลากรในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการปักหมุดร้อยละ 94.38 และรายงานผลการดำเนินงานและรายงานสภาพปัญหาที่พบ ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการจัดทำแผนการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ไตรมาสที่ 1-2 ปีงบประมาณ 2565 แบบสำรวจความต้องการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง แผนการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ปีงบประมาณ 2565 รายงานการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และรายงานการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีรายงานการใช้แอปพลิเคชันของสถานศึกษา รายงานการประเมินการรู้หนังสือ สรุปและรายงานการปักหมุดคนพิการ และรายงานการประชาสัมพันธ์ข่าว PR Only ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE และเพจ Facebook ของกศน.ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการประชุมวางแผน บันทึกลงนามร่วมมือกับภาคีเครือข่าย รายงานผลการจัดกิจกรรม และรับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย เช่น งบประมาณ วิทยากร อาคารสถานที่ในการจัดกิจกรรม การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา รายงานการให้บริการแก่ชุมชน โครงการจิตอาสา รายงานผลการจัดกิจกรรมที่เสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นให้กับผู้เรียนชุมชน เช่น กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านคุณธรรมจริยธรรม การเข้าร่วมกิจกรรมวัฒนธรรมท้องถิ่นและวันสำคัญต่างๆ เป็นต้น ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการประชุมชี้แจงครูและบุคลากร เพื่อร่วมจัดกระบวนการเรียนรู้และมีรายงานผลการประชุม PLC ผู้บริหารสถานศึกษา มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารสถานศึกษา เข้ารับการพัฒนาการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และเข้ารับการพัฒนาตนเองตามสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหาร การนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง กศน.อำเภอวิเชียรบุรี ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ